เอาละครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Demon Slayer หรือว่าดาบพิฆาตอสูรกันนั่นเองนะครับใน part นี้นะครับเพื่อนๆผมก็ได้รับ request กับเพื่อนๆว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวละครระดับ SSR เนี่ยมันหาได้จริงๆหรือเปล่าและการที่เราจะปั้นดาวตัวละครเนี่ยมันสุดเนี่ยเราต้องใช้ตัวละครซ้ำกี่ตัวซึ่งใน part นี้ครับผมจะไม่พูดถึงวัตถุดิบอื่นๆที่เป็นตัวละคร SSR ตัวอื่นนะครับซึ่งไอตัวเหล่านั้นน่ะเพื่อนๆสามารถหาหรือว่าฟาร์มทั่วไปได้แต่สิ่งสำคัญครับถ้าเราต้องการปั้นแค่ตัวที่เราต้องการเล่นจริงๆอ่ะมันมีทั้งหมดกี่ตัวเว้ยถึงมันจะพอแต่ก่อนจะรับชมคลิปครับก็ฝากกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะหรือว่าไม่อยากพลาดอะไรใหม่ๆครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองอยากเพิ่ม VIP ในเกมเนี่ยไป VIP 4 VIP 5 แต่ประหยัดกว่าการเติมเองก็ต้องร้านนี้เลยครับ Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้นะฮะก็ฝากไว้ด้วยครับอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มในหัวข้อแรกก่อนเลยนะฮะนั่นก็คือตัวละครระดับ SSR หาง่ายจริงๆหรือเปล่านะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัวละครระดับ SSR มันแบ่งออกเป็น2แบบครับก็คือตัวละครในตู้ถาวรนะครับผมขอเรียกตู้พวกนี้คือว่าตู้ถาวรกับอีกตู้หนึ่งครับนั่นคือตู้ Limited ที่จะมีการอัปเดตตัวละครมาให้เพื่อนๆนะต้องบอกอย่างนี้ว่าตอนนี้ตัวเกมอ่ะมันเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นตัวละครยังมีไม่เยอะครับมันยังมีตัวละครที่ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาไม่ว่าจะเป็น ทันจิโร่ร่างฮิโนคามิคารุระหรือว่าร่างไฟอาคาสะตัวอื่นๆนะครับดาคิร่างอื่นหรือว่าตัวละครอื่นๆที่มันยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาครับนั่นก็คือตัวละครในตู้ Limited ผมไม่แน่ใจนะว่าตัวละครเหล่านั้นครับมันจะเข้าตู้ถาวรให้เราไหมหรือว่ามีโอกาสให้เราร่วมสุ่มได้มากน้อยขนาดไหนครับแต่สิ่งสำคัญครับตัวละครเหล่านั้นครับเป็นตัวละครที่สุ่มและต้องใช้ตั๋วพิเศษในการสุ่มนะฮะนั่นคือพวกตั๋วแดงนั่นเองที่ผมบอกให้เพื่อนๆเนี่ยดองกันไว้ตั๋วแดงเหล่านี้ครับแนะนำว่าดองไว้เลยเวลาตัวละครอัปเดตอะไรมาครับมันจะต้องใช้ตั๋วนี้ในการสุ่มส่วนตั๋วธรรมดาหรือว่าตั๋วทองพวกนี้ครับเพื่อนๆมีเท่าไหร่ก็สามารถสุ่มไปได้เลยเพราะว่าการสุ่มพวกนี้ครับอย่างน้อยฮะคุณได้ตัวละครมาแล้วคุณสามารถนำมาเป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดได้หรือว่าไม่พอใจตัวละครตัวใดตัวหนึ่งครับคุณสามารถสวิตช์ได้และเวลาสวิตช์ครับมันก็มีโอกาสได้รับตัวละครที่เพื่อนๆยังไม่เคยได้เช่นเดียวกันก็เดี๋ยวผมลองสวิตช์ให้ดูเนาะไอ้นี่ก็แล้วแต่ดวงนะครับไอ้นี่เป็นตัวระดับ SSR นะฮะที่เป็นระดับ R ขึ้นมาเนาะ SR ขึ้นมากดสวิตช์ไปเห็นไหมมันก็มีโอกาสออกทันจิโร่นะครับที่เป็นร่าง R หรือใครจะลองจากตัวนี้ก็ได้นะครับก็สวิตช์ไปปุ๊บนะครับก็มีโอกาสออกเป็นตัวละครตัวนี้หรือว่ามิสซิริที่เป็นระดับ SSR สำหรับใครที่อยากได้ตัวละครอื่นผมจึงบอกว่ามันมีโอกาสที่เราจะได้รับได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองอย่างต่อมาครับแล้วเรารู้ได้ไงครับว่าเราจะต้องใช้ตัวละครทั้งหมดกี่ตัวในการอัปเดตตัวละครนั้นให้ถึง4ดาวรุ้งต้องบอกอย่างนี้ว่า เวลาเราเลื่อนขั้นตัวละครครับมันจะมีภารกิจ มันจะมีอันที่เราต้องใช้ตัวละครตัวนั้นในการเลื่อนขั้นกับวัตถุดิบนะครับที่เป็นตัวละครอะไรก็ได้ที่อยู่ในธาตุนั้นๆซึ่งในธาตุนั้นๆครับมันจะใช้จนถึงกระทั่ง4ดาวฟ้านะครับโดยประมาณนะหลังจากขึ้นเขตของดาวรุ่งครับสามารถใช้ตัวละครอะไรก็ได้ในส่วนนี้เพื่อนๆสามารถฟาร์มได้แน่นอนแต่สิ่งสำคัญครับนั่นคือตัวละครหลักของเขาเนี่ยต้องใช้ทั้งหมดกี่ตัว นั่นก็คือทั้งหมด20ตัวนะครับผมถามว่าทำไมต้องใช้20ตัวอันดับแรกครับ SR SSR ที่เป็นธรรมดา5ดาวปกติแล้วก็จะมีอันที่เป็นดาวแดง นะครับที่เราต้องใช้ด้วยนะฮะก็คือต้องอัพไอ้ตัวเนี้ยเป็นดาวแดงอีกรอบหนึ่งเพื่อมาเป็นวัตถุดิบในการเลื่อนขั้นตัวหลักนั่นเองมันก็เลยต้องทำการใช้ตัวละครซ้ำอ่ะตัวนั้นที่คุณจะปั้นอ่ะอย่างน้อย20ตัว ก็ต้องวางแผนกันดีๆนะครับว่าเพื่อนๆจะปั้นตัวละครอะไรจริงอยู่ก็อยากปั้นหลายตัวนะเพราะว่าตัวละครมันน่าสนใจมากๆแต่เราต้องหาตัวซ้ำให้มากที่สุดและผมก็แนะนำในช่วงแรกครับก็คือ เคียวจูโร่ไอ้นี่ปั้นง่ายสุดเพราะว่าตัวละครซ้ำได้เยอะมากๆนะครับดูจากที่ผมได้เมื่อกี้เห็นดูดิ อันนี้คือได้เยอะมากๆนะครับ step ต่อมานั่นก็คือการหาตัวละครระดับ SSR เว้ยเราจะหาจากไหนกันบ้างจริงๆแล้วนะครับใครจะอิงในส่วนของการสุ่มก็ได้ผมไม่แน่ใจว่าดวงการสุ่มของแต่ละคนเป็นยังไงนะส่วนตัวผมก็มันมีโอกาสได้พอสมควรนะครับก็ไม่ถือว่าแย่นะสำหรับผมนะก็ทำการสุ่มไปก็ลองหาช่วงเวลาในการสุ่มดูแล้วก็จังหวะในการสุ่มดูก็โอกาสออกก็โอเคนะระดับ SR มาก็ไม่แย่ถ้าอยากได้ตัวละครที่สูงกว่าก็ทำการสวิตช์ไปก็มีโอกาสลุ้นได้รับตัวละครระดับ SSR ด้วยนะครับอันนี้ต้องใช้วัตถุดิบในการรีเนาะจะเป็นประมาณนี้ ส่วนวิธีการได้รับตัวละครเพิ่มเติมครับเพื่อนๆสังเกตไหมว่าเวลาเพื่อนๆสุ่มแต่ละครั้งครับเพื่อนๆจะได้รับเศษพวกนี้เว้ยซึ่งไอ้เศษพวกนี้ครับเพื่อนๆสามารถสะสมแล้วทำการคราฟไปได้ นอกจากเศษพวกนี้ที่เราจะได้รับจากการ สุ่มแล้วนะครับเพื่อนๆยังจะได้รับจากการร่วมกิจกรรมต่างๆไปในตัวเกมไม่ว่าจะเป็น dungeon ที่จะทำการปลดล็อกให้กับเพื่อนๆนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเล่นเกมไปสักพักหนึ่งนะครับก็จะเป็น dungeon แบบนี้เนาะทุกครั้งที่เพื่อนๆไต่ครับมันจะมีของในร้านค้า shop ขึ้นมา เนี่ย เพื่อนๆสามารถใช้ทองซื้อผมแนะนำว่าใช้ทองซื้อคุ้มที่สุดนะครับต่อให้มีตั๋วมา ล่อตาล่อใจเราพอสมควรก็เช่นเดียวกันเศษตัวละครก็มีนะครับ50เศษนะครับก็จะเป็นการ random ตัวละครระดับ5ดาวให้กับเพื่อนๆเลยในส่วนนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะตัดสินใจนะว่าเพื่อนๆจะซื้อหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆไม่คิดว่าจะซื้อครับเวลาเพื่อนๆผ่านด่านไปฮะ มันจะมีกล่องหีบสมบัติครับแล้วก็ใช้กุญแจเปิดแล้วคุณจะได้รับเศษมาประมาณ5เศษ random เหมือนกัน สะสมเศษเหล่านั้นเพื่อที่จะทำการ craft ตัวละครได้เหมือนกันนะครับ อย่างต่อมาครับในส่วนของร้านค้า shop อันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญมากๆครับ มันจะมีในส่วนของ ร้านค้าฮีโร่ อันนี้จะเป็นในส่วนของการที่เราสุ่มแล้วแล้วเอาเศษมา ผมมองว่ามันค่อนข้างใช้ระยะเวลา นานพอสมควร แต่สิ่งที่สามารถหาได้ง่ายและเร็วสุดครับ นั่นคือในส่วนของร้านค้า Point เวลาร่วมกิจกรรมครับ เพื่อนๆจะได้รับของไม่ว่าจะเป็นเม็ดองุ่น เหรียญ arena เหรียญกิลนะครับ แล้วก็เหรียญอื่นๆที่เพื่อนๆได้รับมา ซึ่งเหรียญเหล่านี้ครับ เพื่อนๆสามารถสะสมเพื่อแลกตัวละครระดับ SSR ไปได้นะฮะ ถ้าจะแลกอะไรให้คุ้มค่าที่สุด ถ้าเป็นสายสะสม คุณจะแลกตัวละครที่คุณยังไม่มีก็ได้ แต่ถ้าอยากจะปั้นตัวละครตัวนั้นให้มันเก่งจริงๆ เพราะว่า ผมมองว่าควรแลกตัวละครที่เรามีแล้ว และคิดว่าจะได้ใช้นะครับ เช่นตัวละครกิยูนะฮะ ใช้ทั้งหมด 55,000 นะครับของ องุ่นนะครับ เม็ดองุ่นคุณก็สามารถแลกได้นะฮะ นี่ก็สามารถแลกตัวนี้มาได้นะครับ คุณก็สามารถอัพดาวได้ แล้วก็พวกเม็ดองุ่นเนี่ยเราสามารถหาได้จากไหนก็เป็นการร่วมกิจกรรมไปนะฮะ แล้วก็มาหาซื้อในส่วนของร้านค้าตรงนี้ได้เหมือนกันนะ ก็จะมีขายให้เรา อยู่ที่ประมาณ 12,000 นะครับ ใช้ประมาณ 270 เพชรต่อการซื้อแต่ละครั้ง ก็จะสามารถได้ของพวกนี้ครับ เพื่อมาแลกตัวละครระดับ SSR ไปได้เช่นเดียวกัน step ต่อมาครับที่เพื่อนๆสามารถได้รับตัวละครระดับ SSR ต้องบอกอย่างนี้ว่าทางตัวเกมมันจะมีกิจกรรมอัปเดตมาเรื่อยๆเนาะ ซึ่งบางกิจกรรมครับก็มีโอกาสที่คุณจะสามารถได้รับตัวละครเหล่านั้นไป เช่นกิจกรรมล่าสุดในอีเวนต์นี้เนาะ คุณจะมีโอกาสได้รับตัวละคร แบบเลือกนะครับว่าคุณจะเอาตัวละครอะไร ไม่ว่าจะเป็นมิซุริ กิยู แล้วก็โทคิโท หรือจะเป็นตัวละครทั่วไป ในตู้ถาวรก็ได้เหมือนกันที่อยู่ในธาตุปกติ แต่จะหายากสุดจะเป็นในส่วนของพวก ธาตุอสูรนะครับ อันนี้จะเป็นตัวละครระดับ limited ในระดับหนึ่งเลย พวกเหล่านี้ครับเพื่อนๆสามารถร่วมกิจกรรมไปได้นะ เพราะว่าทางตัวเกมก็แจกให้เราพอสมควรนะกิจกรรมเหล่านี้ อันไหนที่เป็นการเติมครับคุณก็ข้ามไปก่อน ส่วนไหนอันไหนที่เป็นกิจกรรมทั่วไป คุณก็สามารถร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถได้รับตัวละครไป และกิจกรรมของกิจกรรมนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะมีให้เราแลกตัวละคร หรือใครจะเสี่ยงดวงโดยการแลกตั๋วแล้วไปทำการสุ่มต่อแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะตัดสินใจในแบบไหนนะ กิจกรรมก่อนจบก็จะมีกิจกรรมของน้องเนซึโกะนะครับ ก็จะมีเหมือนกันในส่วนของอีเวนต์ ก็จะเป็นกิจกรรมนี้นะครับ ที่คุณสามารถแลกน้องเนซึโกะระดับ SSR ไปได้ ก็แลกไปได้เลยนะครับ50 เศษคุณก็ได้ตัวละครไป แล้วก็จะมี เศษตัวละครอีก 50 เศษนะครับ ใช้ 200 ซึ่งกิจกรรมนี้ก็เหลืออีกประมาณกี่ชั่วโมงเนี่ย 3 ชั่วโมงก็จะหมดแล้ว โอ้โห หมดไวมาก ก็สามารถแลกสิ่งเหล่านี้ไปได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมมองว่า กิจกรรมในตัวเกมค่อนข้างแจกตัวละครเยอะนะครับ แล้วก็ เศษเยอะพอสมควรที่เหลือก็แค่มาลุ้นว่าเพื่อนๆจะได้รับเศษตัวละครที่เพื่อนๆต้องการหรือเปล่าแค่นั้นเองแต่ในส่วนภาพรวมผมก็บอกว่าเราได้รับเศษตัวละครค่อนข้างเยอะแค่นั้นคุณก็สามารถ ครับพอได้ตัวละครที่เพื่อนๆต้องการแล้วก็อย่าลืมที่จะมาทำการ ล็อกตัวละครตัวนั้นไว้ด้วยนะครับเผื่อเราเผลอลืมเผลอไปอัพขึ้นมาจะเป็นอะไรที่น่าเสียดายถ้าใครอยากปั้นตัวละครส่วนใครอยากปั้นตัวละครตาม tier สูงๆก็ ลองดู tier ได้นะว่าคุณจะปั้นตัวละครตัวอะไรแล้วก็โฟกัสหาตัวละครเหล่านั้นให้มันได้เยอะที่สุดเท่าที่เพื่อนๆจะสามารถหาได้อันนี้สายฟรีก็สามารถทำได้เหมือนกันนะไปเรื่อยๆยังไงก็ปั้นตัวละครได้แน่นอนนะครับอันนี้เป็นแค่ช่วงเริ่มต้นแค่8วันที่ตัวเซิร์ฟได้ทำการเปิดขึ้นมานะครับเพื่อนๆยังมีอีกเยอะในช่วงที่ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาแต่ว่ากิจกรรมที่ยังไม่ถูกปล่อยเข้ามา เดี๋ยวจะมีอะไรเดี๋ยวผมจะมาทำการอัปเดตเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆมีคำถามอะไรที่สงสัยอยากจะสอบถามก็สามารถ request ข้างใต้คลิปนี้มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะหยิบมาทำเป็นคลิปวิดีโออธิบายให้กับเพื่อนๆอีกทีนะสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยและใครชื่นชอบครับฝากกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ